สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการโรงเรียนดีกีฬาเด่น จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกีฬาแห่งความหนาวเย็น จะเป็นกีฬาอะไรมาติดตามดูกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโรงเรียนดีกีฬาเด่นครับ
รายการวาไรตี้อารมณ์ดีที่ดูไปก็ยิ้มได้
ยิ้มได อ้ยู่กับผมรุตอารุธมีสุวรรณครับ
อยู่กับน้ำน้ำทิพย์ค่ะ
อากาศเมืองไทยครับพี่น้ำที่ว่าร้อนระอุ
อ่ะฮะ อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยหนาวสั่นยิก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 เลยครับคุณผู้ชม
ทำไมล่ะคะ ยิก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 เลยว่างั้น
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราพามาที่ไหนเนี่ยเรายังอุบไว้ก่อน
อ่ะฮะ อุบไปก่อน
แต่ผู้ชมเนี่ยอาจจะเดาออกแล้วแหละว่าคงเห็นบรรยากาศข้างหลังเราแล้ว
ทำไมอ่ะ ด้านหลัง
ว่าเป็นกีฬาชนิดอะไร แต่ผมบอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยถ้าล้มเนี่ยมีเจ็บตัวกลับบ้านแน่ครับ
ทำไม มีจุกใช่ไหมมีเขียว
ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่น้ำหรือว่าผมเนี่ยจะล้มหรือเปล่า
อ่ะฮะ
แล้วเราเนี่ยจะพาไปดูกีฬาชนิดใดเนี่ย
ค่ะ
ต้องติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ
โรงเรียนดีกีฬาเด่น
กีฬาเด่นตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ The Rink Ice Arena
ค่ะมาทำอะไรอ่ะ
ซึ่งเทปเนี่ยผมบอกได้เลยว่า
หนาว
หนาวแน่
ก็หนาวจริงอ่ะดูดิอากาศ
หนาวจริงๆครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับอะไรครับพี่น้ำ
น้ำแข็ง
ถูกต้องเราจะมากินน้ำแข็งใส
ความเย็น ไม่ใช่
ไม่ใช่ ซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องราวของไอซ์สเก็ตนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าติดตามและน่าตื่นเต้นมากๆครับ
ใช่ไหมตื่นเต้นนี่คือหนาว
ใช่ไม่ใช่
อย่ารอช้าเลยดีกว่า
เรื่องราวของไอซ์สเก็ตใช่อย่ารอช้าดีกว่าขอเชิญพบกับคุณครูพึ่งดีกว่าคร
อยากรู้ละ เชิญเลยัค่ะ
บขอเชิญเลยครับ โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ตื่นเต้น
มาซะตื่นเต้นนี่คิดอยู่ว่าถ้าเบรกไม่อยู่เนี่ยผมจะกระเด็นไปไหน
จะยังไงตั้งท่าเราอยู่สวัสัดีค่ะ
ก่อนเลยสวัสดีคร บขอต้อนรับครูพึ่งเข้าสู่รายการแล้วนะครับอยากให้ครูพึ่ง
อ่ะฮะ แนะนำตัวเลยค่ะ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อนุชนาถคงเลิกดี ชื่อเล่นเด็กๆจะเรียกว่าครูพึ่งนะคะ
ครูพึ่ง ถามครูพึ่งก่อนเลยดีกว่าครูพึ่งเข้าสู่วงการไอซ์สเก็ตหรือว่าไอซ์ฮอกกี้ได้ยังไงครับ
ก็เริ่มจากเป็นเด็กเล่นสเก็ตธรรมดาค่ะ แล้วก็มีคนชวนเล่นไอซ์ฮอกกี้ก็เลยลอง แล้วก็ชอบสนุกดี
ก็คือเหมือน
อืม
เล่นไอซ์สเก็ตมาก่อน ก็มาสู่ไอซ์ฮอกกี้อย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะครับครูพึ่งเคยเล่นกีฬาอะไรหรือว่ายังไงมาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยเล่นบาส
เคยเล่นบาส
เคยเล่นบาสว้า
แล้วเป็นไงครับครู
วค่ะ
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ work
ไม่ชอบบาส
<laughs> ไม่ชอบก็เลยมาทางนี้นั่นเอง
ไม่ชอบบาสก็เลยมานี่เลยไม่ไปอย่างอื่นด้วยเหรอครับครู
อืม
ไม่ค่ะ
ทั้งที่กีฬาไอซ์ฮอกกี้เนี่ยครับมันมีการปะทะมีการอะไรอย่างเงี้ยครับครูไม่กลัวเจ็บตัวหรือว่าไงล่ะครับ
อืม
ด้วยกีฬานี้มีอุปกรณ์ที่ป้องกันค่อนข้างแบบ แน่นหนาทุกส่วนของร่างกายเลย โอกาสที่แบบจะเจ็บคือมีน้อยมาก
แล้วครูพึ่งเคยมีอาการบาดเจ็บหรือว่าไงครับจนแบบ อยากเลิกเล่นเลยไหมครับครู
มีแต่ว่าก็ไม่ท้อนะคะ
เพราะอะไรครับครู
เพราะคือมันเป็นการเป็นความผิดพลาดของจังหวะมากกว่าโดนทับที่ขา ก็เลยเหมือนเอ็นเข่าฉีก
โอ้โห ทับนี่คือคู่ต่อสู้มาทับเหรอครับ
ใช่ ล้มทับที่หัวเข่าเลย
อย่างนี้ถ้าวันนี้ถ้าเกิดล้มขึ้นมาอย่ามาทับผมนะพี่น้ำ
อย่าแซวดิอย่าแซวนี่ระวังขนาดยืนยังต้องทรงตัวหนักมาก
<laughs> รู้สึกพี่น้ำเก่งๆไงไม่รู้นะครับเนี่ย
<laughs> ก็มันลื่นน่ะ
อ้าวครูครับแล้วกว่าจะได้เล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้เนี่ยครับคือมันต้องเริ่มจากยังไงครับถึงขึ้นมาเล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้นี้ได้ครับ
ถ้าพี่แนะนำให้ฝึกการเล่นสเก็ตก่อน สเก็ตเป็นพื้นฐานของกีฬาไอซ์ฮอกกี้
ครับ
สเก็ตได้แล้วมาเล่นไอซ์ฮอกกี้จะง่าย
อืม อ๋อคือมีถ้ามีพื้นฐานมาก่อน
คือจะเล่นอย่างนี้ได้ต้องมีพื้นฐานของกีฬาไอซ์สเก็ตมาก่อนแล้วเราทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีสโมสรด้วยเหรอครับครูชื่อว่าสโมสรอะไรครับ
ใช่ค่ะ แคนสตาร์แรนเจอร์ค่ะ
แคนสตาร์เรนเจอร์สโมสรนี้ก่อตั้งได้ไงครับครู
อืม
ก่อตั้งโดยเป็นนักกีฬาฮอกกี้สมัยก่อน
ครับ
ก็คือชอบในกีฬานี้มากเหมือนกัน แล้วก็อยากพัฒนาให้กีฬานี้มีคนเล่นมากขึ้น
ครับ
ก็เลยก่อตั้งสโมสรนี้ขึ้นมาเริ่มจากมีเด็กแค่ 5-10 คน จนตอนนี้เด็กในทีมเรามี100
อืม
กว่าคน
โอ้โห
แล้วครูพึ่งนี่ดูแลตั้งแต่เริ่มเลยเปล่าคะหรือว่ายังไง
สอนตั้งแต่เด็กเล่นไม่เป็นเลย
อืม
ตั้งแต่แบบไม่เคยเล่นเลย จนถึง เล่นไอซ์ฮอกกี้
อื
คือเรียกได้ว่าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยสามารถส่งลูกหลานเนี่ยมาเรียนได้แล้วเด็กเรียนได้อย่างเดียวหรือว่าผู้ใหญ่ก็เรียนได้ครับ
ม
ผู้ใหญ่ก็ได้
ผู้ใหญ่ก็ได้
แต่ผู้ใหญ่อาจจะกลัวมากกว่าเป็นช้ากว่า
อ๋อ
ใช่เหมือนเราไงเราก็กลัวเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าถ้าเด็กๆเนี่ยยังจะแบบไร้เดียงสาใช่ไหมครับครูก็ยัง
สามารถฝึกได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครูพึ่งครับแล้วครูพึ่งเนี่ยสอนวันเวลาใดคลาสใดบ้างหรือว่าไงครับ
สอนทั้งเป็นทีมแล้วก็เป็น private ด้วย
อ่า
คือมีหลายคลาส
อืม
คือแล้วแต่ถ้า private ก็แล้วแต่เรื่องเวลาใครสะดวกเวลาไหน
อื
แล้วถ้าอยากเรียนกับครูพึ่งล่ะ
อ่าใช
ต้องทำไงค่รับมีเพจ Facebook หรือว่ายังไงครับ
ต้องทำไง
ก็ติดต่อได้ที่ The Link Ice Arena ทุกสาขาเลยอะค่ะ
อ๋อ ว่าแต่
อ๋อคือ
ไหนไหนๆก็จะมาที่นี่แล้วพูดถึงความแตกต่างหน่อย
ใช
ครู่พึ่งคะที่ครูพึ่งสอนอะแตกต่างมีความแตกต่างจากโรงเรียนอื่นหรือว่าสโมสรอื่นอย่างไรบ้างคะ
ใช่บอกให้คุณผู้ชมเนี่ยดูอยู่ที่แบบต้องส่งลูกมาเรียนที่เนี่ย
อ่ะฮะ ต้องมาเลยต้องมาที่นี่ต้องมาเรียนกับครูพึ่ง
ใช่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
โอเคเพราะอย่างแรกเลยในส่วนตัวที่เป็น concept ของพี่เอง
ค่ะ
พี่เน้นตั้งแต่เด็กที่เล็กมากเพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆเป็น step ไป
เล็กเล็กนี่คืออายุเท่าไหร่คะครูพึ่ง
พี่สอนตั้งแต่3 ขวบ
3 ขวบ
3
3 ขวบ
เลย
ขวบ
3ขวบเลยคืออาจจะเป็น
อืม
basic skate อะไรอย่างเงี้ยก่อน
อืม
แล้วค่อยๆพัฒนาขึ้นไปแล้วเราดันเป็นรุ่นสู่รุ่นมันจะง่ายกว่า
อ
ดันืเป็นรุ่นอายุ
ม นั่นมันเยอะ
ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงระดับทีมชาติ
อ๋อ ว้าวเป็นทีมชาติ
คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยสนใจก็ติดต่อมาเรียนได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งครูพึ่งเนี่ยอยู่กับเราทั้งทีแน่นอนครับเราเนี่ยจะต้องให้ครูพึ่ง
ใช่ เราต้องแกล้งครูพึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ครูพึ่งเนี่ยจะแกล้งเรามากกว่า
เอาเหรอถิ่นของเขาซะด้วย
ใช่ก็ให้ครูพึ่งเนี่ยมาสอนพื้นฐานของกีฬาไอซ์ฮอกกี้แต่ก่อนจะสอนไอซ์ฮอกกี้เนี่ยอาจจะต้องสอนไอซ์สเก็ตให้กับเราเบื้องต้นก่อน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเรื่องราวของกีฬาไอซ์สเก็ตไอซ์ฮอกกี้เนี่ยขั้นพื้นฐานเนี่ยจะเป็นยังไง
อ่ะฮะ เราไปติดตามค่ะ
ต้องติดตามกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและพี่น้ำเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนรองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาให้ครูพึ่งสอนกีฬาไอซ์สเก็ตขั้นพื้นฐานกันดีกว่าครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แนะนำพี่แนะนำอย่างแรกเลยก็คือให้ฝึกย่ำขา
ย่ำเท้านะครับต้องย่ำเท้าก่อนนะครับคุณผู้ชม
ยำเช้า
สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย โอเคเวลาถ้าเราเสียการทรงตัวตอนที่เราเดินอยู่
ค่ะ
หรือจะล้มให้หยุดขยับเท้าแล้วก็จับเข่า
เอางี้
จับเข่า
เพราะอะไรครับครูพึ่ง
เพราะว่ามันเมื่อไหร่ที่เราหยุดขยับเท้าเราก็เหมือนกับง่ายในการ save ตัวเอง
การทรงตัว
คือเหมือนเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยครับ
ใช่จับเข่าเพื่อหนึ่งคือเพื่อ body ช่วงบนเราไม่ขยับ
อ่ะฮะ
เงี้ย
อ๋อ
เราก็จะเสียการทรงตัวมันก็จะล้มง่ายขึ้นปุ๊บหยุดขยับ
เราจะไม่อ่ะฮะ
ครูพึ่งแล้วเวลาเดินปกตินะครับเดินตรงหรือว่าเดินยังไงครับ
พี่แนะนำเวลาเดินเราเปิดเท้าเป็นตัววีนิดนึงใช่ย่อเข่าลงค่ะ
เปิดเท้าเป็นตัววีนะครับคุณผู้ชม ย่อเข่าลง
เราค่อยๆก้าวเป็น step แรกของการเดิน เวลาจะล้มก็จับเข่า
อุ้ยแบบ
จับเข่า
ลื่นเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย คือแบบถ้าใครแบบว่าเพิ่งมาทีแรกได้แล้ว
เริ่มได้แล้วนี่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
หลังจากที่หกล้มไปหลายรอบนะครับคุณผู้ชม
รู้สึกว่าก้นจะระบม
เป็นไงครับคุณพึ่งแล้วนอกจากการทรงตัวแล้วยังไงอีกครับมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ถ้าเราทรงตัวได้ทีนี้เราจะเป็นเทคนิคของถ้าเราเดินได้ละเราจะเริ่มวิ่งก็คล้ายๆกับเดินแต่ก่อนที่เราจะยกเท้าเราจะสไลด์เท้านิดนึง
ค่ะ
สไลด์เท้านิดนึง
สไลด์เท้า
ทำเปิดเท้าเป็น V สไลด์เท้า
นี่เหรอครับครู ครูพึ่งครับแล้วผมถามหน่อยสิครับอย่างรองเท้าเนี่ยสมมุติคนเราปกติเนี่ยใส่เบอร์อย่างผมเนี่ยใส่เบอร์ 41 แล้วถ้าเป็นรองเท้าไอซ์ฮอกกี้ล่ะครับมันต้องยังไงครับต้องพอดี
อ่ะฮะ
เขาจะเป็นเบอร์1 2 3 4 5แยกเป็น junior senior แต่ถ้าเท้าอย่างน้องก็ต้องเป็นไซส์ senior อย่างเราเป็นประมาณ junior
อ๋อแล้วพื้นฐานของกีฬาไอซ์สเก็ตยังมีอะไรไหมครับครู
ก็จะเป็นของในเรื่องของการเบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมันจะมีท่าหนึ่งที่ยากที่สุดแล้วเด็กๆไม่ชอบมากคือ เลี้ยวแล้วข้ามเท้ามันจะทำให้เราอะวิ่งเร็วขึ้น
คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่น้ำทำให้ดูหน่อยครับ
อืม จะดีเหรอ
ครูพึ่งครับรบกวนทำให้ครูทำให้ดูหน่อยครับ
เป็นครูพึ่งดีกว่าไหม
อะไรถ้าปกติทั่วไปเนาะเวลาเราเลี้ยวแค่นี้ มันก็จะทำให้จังหวะที่เลี้ยวอ่ะช้าลงแต่ถ้าเราเลี้ยว
อือฮึ
แต่เท้าเราขยับตลอด
อ๋อก็จะส่ง
ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ยังอยู่เท่าเดิม
อืม
หรือมากขึ้นไม่ได้ลดลงจากเดิมเท่าไหร่
เป็นไงครับคุณผู้ชมในตอนนี้เราได้ทั้ง
กว่าจะได้แต่ละท่า
การทรงตัวการเดินหน้าการวิ่งการถอยหลังการเบรก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือเบื้องต้นของการเรียนไอซ์สเก็ตนะครับแต่ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันดี
กีฬาไอซ์สเกต
อ่ะฮะ
กว่าว่ากีฬาไอซ์ฮอกกี้เนี่ย ขั้นพื้นฐานเนี่ยมันเล่นยังไงไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ต่อจาก basic พื้นฐานการเล่นไอซ์สเก็ตวันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการเล่นไอซ์ฮอกกี้เบื้องต้นนะคะ
ครับผม
ก็คือเป็นเรื่องของวิธีการจับไม้ก่อนไม้จะมี2แบบขึ้นอยู่กับคนถนัดขวาหรือซ้ายแต่วันนี้เรา
ครับ
อืม
เอาไม้ขวามาให้ลองก็คือมือซ้ายอยู่ด้านบนเป็นมือที่
ค่ะ
ซ้ายอยู่ด้านบน
control เป็นหลัก
อืมค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชม
control เป็นลูกเป็นหลักมือล่างเป็นมือที่คอยช่วยประคอง
เลย อ่ะฮะ
ทีนี้การจับไม้จับกว้างน้อยแค่ไหนยังไงให้เราจับกว้างประมาณหัวไหล่ของเราความกว้างเท่าหัวไหล่ของเรา
ไหล่ของเรา
แบบนี้โอเคแล้วก็วางลง เวลาเลี้ยงลูกเป็นลักษณะของการดัน ลูกออกไปด้านข้าง
อ๋อการผลัก
ดันหน้าไปหลังเนี่ยเหรอครับครู
ใช่ดันไปด้านข้างซ้ายขวา
แล้วการยิงเหรอครับครูเป็นไงครับ
การยิงจะมี3แบบพื้นฐานเลยจะเริ่มจากการลากยิงลากยิงก็คือเราจะดึงลูกไปด้านหลังก่อน แล้วลากเพื่อให้เกิดแรงส่ง ของลูกดันออกไปแล้วก็
ปล่อย
เลือกเป้าโดยว่าชี้ไปว่าอยากให้ไปตรงไหนก็ชี้ไปตรงนั้น
อันนี้คือแบบแรกแล้ว
แบบแรกเป็นแบบ basic ที่ ทุกคนต้องทำได้ก่อน
แบบสองเหรอครับครู
แบบ2เป็นแบบเหมือนการใช้ข้อมือเป็นเหมือนเป็น snapshot ใช้ข้อมือสะบัดไป
อ๋อคือ
ที่ลูก
โป๊ะไปเลยโป๊ะเดียว
ใช่
โป๊ะเดียวนี่ไม่ใช่พลาดนะครับโป๊ะเดียวคือโดนนะครับ
ลงสะบัดเลยสะบัดเลยแล้วก็
อ่า
มันจะเร็วคือ โกจะไม่รู้ว่าเราจะยิงตอนไหน ถ้าเราลากยิง โกเขาจะรู้แล้วว่าเราตั้งมา
อ๋
อือหือ
อย่างเงี้ย
อมันเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่ง
ใช่แล้วแต่นี้มันก็ต้อง
เหมือนว่าไปหลอกโกว่างั้น
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเริ่มจากเด็กเราจะสอนเป็นลากยิงก่อนง่ายๆก่อน
แล้วแบบ3เหรอครับครู
แบบสุดท้ายเป็นแบบที่แรงที่สุดคือลูกตบ
ลูกอะไรครับ
ลูกตบ
ลูกตบนะครับคุณผู้ชมไอซ์ฮอกกี้ที่มีตบด้วยครับ
ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆกอล์ฟคือเราต้อง เหมือนสวิงมาก่อน
ครับ
แล้วก็
อืม
ตบเอาแรงทั้งหมดลงไปที่ ไม่ที่ลูกนะตบลงที่พื้นแล้วแรงดีดของไม้มันจะไปที่ลูกแล้วทำให้
คือตบที่อย่างนี้เหรอครับ
ตบที่พื้นก่อนถึงลูก
ปุ๊บแล้วมันก็จะกระเด้งแรงเหมือนแรงของ
ใช่ ใช่
เสียดทานเลยโป๊ะโป๊ะไปเดียว
จะเป็นลูกที่แรงที่สุด
เป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับรู้
อ่าฮะ
การเรียนไอซ์สเก็ตขั้นพื้นฐานรวมไปถึงการเรียนไอซ์ฮอกกี้
ค่ะ ได้แล้ว
ซึ่งผมบอกตรงครับว่าเป็น กีฬาที่น่าสนใจมากถึงแม้เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังอาจจะยังไม่
ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่อ่ะฮะ
ฮิตมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับครู ก็อยากจะฝากให้น้องๆเนี่ยมาสนใจกัน
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราเนี่ยเรียนกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะพาไปรู้จักกับลูกศิษย์ของคุณครูไปเมาส์คุณครู่กันหน่อยครับว่าคุณครูเนี่ยสอนเป็นยังไงบ้างคุณครูเนี่ยจะดุมากน้อยแค่ไหน
ใช อ่ะฮะ
ไปติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ไปเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการโรงเรียนดีกีฬาเด่นนะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยหนีพี่น้ำและหนีครูพึ่งมาสัมภาษณ์ลูกศิษย์ของครูพึ่งกันดีกว่าครับอ้าวว่าแต่น้องทั้งสองคนเนี่ยไปไหน ไปไหนนะ โอ้โห เป็นไงครับ ลูกศิษย์ของครูพึ่ง สวัสดีน้องๆทั้งสองคนครับ เมื่อกี้เนี่ยจริงๆเนี่ยพี่ก็อยากจะทำท่าแบบน้องนะ
สวัสดีค่ะ
แต่กลัวจะล้มซะก่อนอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักหน่อยครับ
ผมชื่อวรรณกรเอี่ยมเกรียงไกรชื่อเล่นเจฟฟี่ครับ ผมอายุ 10 ขวบ อยู่โรงเรียนชูสเปอร์อินเตอร์เนชั่นแนล
นี่น้องเจฟฟี่แล้วน้องล่ะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรินวัฒน์ฤทัยศรีโรจน์ชื่อเล่นชื่อหมิงค่ะ
น้องเจฟฟี่กับน้องหมิงนะครับอ่ะ
หมิงค่ะ อยู่โรงเรียนอำนวยศิลป์ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เนี่ยถามน้องสองคนก่อนเลยดีกว่าครับว่าทำไมน้องๆทั้งสองคนเนี่ยถึงเลือกมาเล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้ล่ะน้องเจฟฟี่ครับทำไมถึงเลือกมาเล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้ครับ
ผมเริ่มมาเล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้เพราะว่าครูพึ่งเขาชวนมาเล่นเขาให้ลองถือไม้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยมา
อ่ะแล้วกีฬาแบบนี้เนี่ยมันต้องบาดเจ็บนะน้องไม่กลัวเจ็บเหรอ
ไม่กลัวครับเพราะว่าเขามีเกราะให้ครับ
แล้วน้องหมิงล่ะครับทำไมถึงเลือกมาเล่นกีฬาไอซ์ฮอกกี้ครับ
เพราะว่าคุณแม่พามาเล่นสเก็ตที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนค่ะผมก็เลยไปเจอเขาเล่นฮอกกี้กันก็เลยขอแม่เรียนพอเรียนครั้งแรกก็สนุกก็เลยเรียน
อ๋อก็คือน้องหมิงเนี่ยเกิดจากความชอบ
ครับ
อ่ะแล้วไม่กลัวเจ็บเหรอล้มเนี่ยเจ็บเลยนะก้นช้ำเลยนะ
ไม่กลัวเพราะว่าเล่นเป็นแล้วแล้วก็เป็นแบบ
อ๋อ
มีชุดเกราะป้องกันตัวทุกร่างทั้ง ตัว
อ่ะแล้วอย่างน้องสองคนเนี่ยน้องเจฟฟี่และน้องหมิงเนี่ยเคยคว้ารางวัลหรือว่าแข่งรายการใดมาไหมครับ
เคยครับ 2 ปีที่แล้วผมไป 5S ฮ่องกงทัวร์นาเมนต์แล้ว ทีมผมได้ที่ 2 แล้วก็ผมได้ Best Forward ของทัวร์นาเมนต์นั้น แล้วก็ ปีก่อนผม แข่งที่เมืองไทย แล้วผมได้ที่ 1 และทีมผมได้ที่
โอ้โห
1 แล้วก็ผมได้ Best Forward ของลีกนั้น
โอ้โหคุณผู้ชมครับขอเสียงตบมือให้กับน้องเจฟฟี่หน่อยครับแล้วน้องหมิงล่ะครับ
เมื่อปีที่แล้วผมไปแข่งสมาคมหลีสมาคมมาเราได้
ครับ
best player ครับ
โอ้โห ตบมือให้กับน้องหมิงนะคุณผู้ชมคือเรียกได้ว่าน้องสองคนของผมเนี่ยคว้ารางวัลแล้วก็แข่งต่างๆมาอย่างมากมายแล้วมาอยู่ทีมแคนสตาร์เรนเจอร์ได้ไงครับน้องเจฟฟี่
ก็ ตอนแรกอยู่ Red Wing แล้วก็ เขาก็มีทีมใหม่ขึ้นมาก็เลยแม่ก็ชอบก็เลยเข้ามา
อ๋อครับแล้วน้องหมิงล่ะครับ
ทีม เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ผมเรียนกับครูพึ่งครูพึ่งก็ชวนไปอยู่แคนซา
อ๋อครับเดี๋ยวเรามาเมาส์ครูพึ่งหน่อยสมมติแล้วกันสมมติว่าครูพึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยครูพึ่งสอนเป็นไงบ้างครับดุไหมครูพึ่ง
สอนดีสอนละเอียดครับ แต่บางทีก็ดุมั่ง
อ๋อ ครูพึ่งเนี่ยดุอาจจะเพราะว่ารักน้องๆอยากจะให้น้องๆเก่งติดทีมชาติเหมือนครูพึ่งไงเป็นไงครูพึ่งดุไหม
ก็ดุตอนที่อู้อะ
ตอนที่อู้เอาแสดงว่าน้องหมิงเนี่ยชอบอู้เหรอ
ครับ ก็ประมาณนั้นนะ
<laughs> อ่ะแล้วพี่อยากจะถามหน่อยสนามแห่งนี้เนี่ยไอซ์ The Rink Ice Arena เนี่ยมีมาตรฐานเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำแข็งมันดีครับ เพราะว่าเขามีกระจกกั้นและทำให้มันเย็น แล้วก็เวลาวิ่งก็จะสเก็ตดี
น้ำแข็งที่ว่าเนี่ยหมายถึงน้ำแข็งดื่มน้ำหรือว่าไงครับ
น้ำแข็งจริง
น้ำแข็งเนี่ย
อ๋อ โอเคขอบคุณมากที่ตบมุกพี่เป็นไงครับน้องหมิงสนามแห่งนี้เป็นไงครับ
ดีครับเพราะว่าเป็นแบบ
ดี
เขาแข่งเยอะครับแล้วก็
มองกล้องไม่ต้องไปมองใคร
ลานดีครับ ลานดีครับ
สุดท้ายพี่อยากจะให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจในกีฬาไอซ์ฮอกกี้นะครับเอาเริ่มจากน้องเจฟฟี่ก่อนแล้วกัน
ฝากถึงเพื่อนๆที่เล่นไอซ์ฮอกกี้ให้มาเล่นทุกๆคนเพราะว่า มันสนุกแล้วก็ช่วยออกกำลังกายด้วยครับ
ครับน้องหมิงฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจในกีฬาไอซ์ฮอกกี้นะครับ
ก็สนุกครับไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะเพราะว่ามีชุดเกราะเต็มอยู่แล้วครับ
ยังไงเนี่ยพี่สองคนเนี่ยก็ขอให้น้องๆเนี่ยติดทีมชาติในอนาคตให้ได้แล้วก็อย่าลืมพี่อย่าลืมรายการพี่แล้วกันแน่ก็เป็นไงบ้างครับลูกศิษย์ของครูพึ่งน้องๆทั้งสองคนเดี๋ยวเราไปดูน้องๆทั้งสองคนของกลุ่มพี่น้ำกันดีกว่าว่าจะเจ๋งเหมือนของกลุ่มผมไหมครับไปดูกันเลยครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้ก็ได้ถามความรู้สึกของกลุ่มน้องรุดมีน้องหมิงกับน้องเจฟฟี่ไปแล้วมาดูความรู้สึกของกลุ่มน้องน้ำบ้างดีกว่าค่ะว่าจะมีใครบ้างว่าแต่เด็กๆไปไหนกันนะ ยืนนานนี่จะเป็นไข้แล้วเนี่ย มาแล้วสุดหล่อมากใกล้ๆพี่น้ำหน่อยเร็วพี่น้ำมาหาใครไม่ได้แล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายนิธิแสนเทศชื่อเล่นชื่อบอมโชคอายุ10 ปีโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
พร้อม เพิ่มโชคเหรอคะใช่ไหม
น้องเพิ่มโชคครับ
เพิ่มโชคน้องเพิ่มโชคหนูชื่ออะไรคะลูก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐดนัย ซื่อสุทธิกุลครับชื่อเล่นชื่อน้องโอโน่ครับ
อ๋อโต
อายุ 11 ปีครับเรียนอยู่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีครับ
อ่าฮะ ว้าวพี่เซนเป็นไงล่ะแล้วหนูล่ะคะโรงเรียนอะไรคะลูก
อัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
อ๋อ แล้วทำไมหนูถึงชอบเล่นกีฬานี้คะลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับเหมือนว่าวันแรกผมมาลองจับไม้แล้วมันเหมือนแบบมันสนุกอะครับ
ไม่รู้ มันใช่ใช่ไหม
มันใช่ครับ
อ๋อมันคือตัวหนูเองว่างั้น
ผมลองมาหลายกีฬาแล้วมันก็แบบ
เราเคยเล่นกีฬาอะไรมาบ้าง
ตอนนั้นผมเคยลองเล่นบอลอยู่ครั้งเดียวแล้วผมก็เลิกครับมัน
อ้าวจบเลย <laughs> ทิ้งบอลซะงั้นแล้วหนูล่ะคะเคยเล่นกีฬาอะไรมาบ้างลูก
เล่นกีฬาได้หมดเลยครับ
เล่นกีฬาได้หมดแล้วอ้าวแล้วทำไมถึงมาเล่นไอฮอกกี้อ่ะทำไมถึงหยุดแค่นี้ หรือว่าโดน
เล่นแล้วกีฬานี้สนุกที่สุดครับ
สนุกที่สุดแล้วทำไมถึงว่าสนุกที่สุด ได้สไลด์ได้ปะทะกำลังหรืออะไรออกแนวโหดนั่นแหละเรา
ใช่
ใช่ไหม แล้วหนูอะคะว่ามันสนุกตรงไหนเอ่ย
มันสนุกกว่าเหมือนแบบเราได้ เล่นกับเพื่อนได้ปะทะแบบเหมือนได้แบบ
ได้ใช้กำลัง
ได้ใช้หัวด้วยครับมันแบบ
ค่ะ
ได้ฝึกสมองได้อะไรพวกนี้
สนุกตรงไหนขนาดพี่น้ำยืนยังแบบ <laughs> ยังต้องแบบเก่งมากเลยอ่ะอ๋อก็น้องๆเขาคงชอบอยู่แล้วอะค่ะแบบว่าได้มีเพื่อนด้วยใช่ไหม
ครับได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ
ได้รู้จักเพื่อนเยอะๆด้วย แล้วหนูได้ผลงานอะไรมาบ้างปะคะลูก
ได้ก็ทัวร์นาเมนต์แรกผมแบ็คฮอกไปครับแล้ว แต่ทัวร์นาเมนต์นั้นผมไม่ได้ครับ
อ๋
เชียงใหม่ได้ที่หนึ่งครับ
อ ว้าวได้ที่หนึ่งด้วย
ฟิลิปปินส์ที่หนึ่ง
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดอยู่คิดอยู่
แล้วก็เพิ่ม
คือมันเยอะมากว่างั้นผลงาน
มันเยอะมากครับ
<laughs> หนูอะคะลูก ผลงานรางวัลได้รับแบบที่เราภูมิใจมากที่สุดเลย
ตอนแข่งที่เชียงใหม่ครับ
ตอนแข่งที่เชียงใหม่นั่นเองไปเที่ยวเชียงใหม่อ๋อไม่ใช่ไปแข่งใช่ไหม
ครับ
แล้วตัวแบบเล็กแค่นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นปัญหาเลย สู้ขาดใจเลยใช่ไหมเห็นทีมฝั่งตรงข้ามมีทีมฝั่งตรงข้ามที่เราแบบว่ากลัวๆบ้างป่ะแบบตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเคยหวั่นบ้างไหม
ครับ ก็มีบางทีม
มีบางทีนะเคยหวั่นอยู่ในใจใช่ไหมแต่คือไม่เคยเป็นปัญหาเราเลยใช่ปะ
ครับ
เราก็เคยคว้าแชมป์มาแล้วใช่ไหม
ครับ
มีผลงานอย่างอื่นอีกไหมคะลูก
ก็จำไม่ได้แล้วเยอะ
รู้สึกว่าน้องเขารักเรามากเลยเบียดเราใหญ่แต่พี่อยากจะบอกว่าพี่ยังทรงตัวไม่ได้
ก็พี่บอกที่อยู่ใกล้ๆ
โอเคโอเคโอเครักกันรักกันรักกันเวลาพี่แบบล้มเนี่ยประคองพี่ด้วยนะไม่ใช่ทิ้งพี่นะ <laughs> แล้วทำไมหนูถึงเลือกที่จะเรียนกับครูพึ่งอะคะ
ครูเพิ่งเป็นโค้ชที่สอนเข้าใจเด็กดีครับ
เข้าใจเด็กดี ครูพึ่งไม่ดุเหรอคะ
ดุ
ดุไหม
เฉพาะคนที่ ไม่ฟังครูพึ่งครับ
ไม่ฟังครูพึ่งคือไม่ฟังอะไรไม่ได้ยินเลยอย่างนี้เหรอไม่ใช่ <laughs> ครูพึ่งไม่อยู่เนาะครูพึ่งไม่อยู่เราเมาส์ได้ เฮ้ยไม่ต้องกักไม่ต้องกักนิดนึงก็ได้นะ <laughs> เด็กๆรักครูพึ่งมากแล้วหนูล่ะคะทำไมถึงเลือกเรียนโรงเรียนนี้คะลูก
โรงเรียนเหรอ
อะไรอยู่ที่สโมสรของครูพึ่งอะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันครูเพิ่งเขาชวนมา
อ้าวไม่รู้อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้อีกแล้วต้องบอกว่าครูพึ่ง สอนแบบยังไงบ้างเอ่ย
สอนดีครับเข้าใจเด็กละเอียดนะครับ
สอนดี
แต่ดุก็มีบ้างครับแบบเวลาไม่ตั้งใจ
ดุก็มีบ้าง เพราะเราแบบเล่นๆกันมากกว่าหรือเปล่าครูพึ่งไม่ได้ดุหรอกมั้งดูครูพึ่งแบบหน้าตาแบบไม่น่าดุใครอ่ะใช่ไหมเอ๊ะอย่ามองอย่างนั้นครูพึ่งไม่อยู่
ครับ ครับ
<laughs> ฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจกีฬาไอซ์ฮอกกี้หน่อย
ครับ
เชิญชวนหน่อย
สำหรับคนที่ชอบความเร็วหรือแบบชอบเล่นกีฬาที่แบบต้องคิดหลายๆ step ก็มาได้นะครับ
ในการวางแผนว่างั้น
ครับ
ไม่ใช่แบบได้ปะทะอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
แล้วหนูอะคะมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นครับ
อยากให้ทุกคนมาเล่นใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมและพี่น้ำเนี่ยได้
อ่ะฮะ ไปถามความรู้สึกน้อง
ใช่รู้จักน้องแล้ว ซึ่งน้องๆเนี่ยก็เมาส์ถึงครูพึ่งว่า
หมอครูพึ่ง
ดุครูพึ่งมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
มีอะไรแก้ตัวไหมคะพี่พึ่ง
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราสิ่งที่เราทำเราก็อยากให้เด็กแบบว่าได้ดีที่สุด ก็เลยต้องมีดุบ้าง
อยากให้
ใช
เด็ก่มีระเบียบนั่นเอง
ก็คือ ดุเพราะความรักแหละ
น่าใช่
ถ้าดุไม่ได้รักเนี่ยเด็กๆก็คงกลัวตะเลิดหนีไปไหนแล้ว เรามาถามความรู้สึกของครูพึ่งกันดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับที่ได้
ค่ะ มาร่วมรายการ
อ่า
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนที่แบบว่ามาเหมือนเผยแพร่กีฬานี้ให้คนรู้จักมากขึ้น
ครับครับ
เพราะว่าตั้งแต่แบบ5 ปีหลังเนี่ยคนเล่นมากกว่าเดิมเยอะมากเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิด รายการแบบช่วยเผยแพร่เกี่ยวกับกีฬานี้คนก็อาจจะสนใจแล้วก็หันมาเล่นมากขึ้น
การบอกต่อๆกันไปว่างั้น
ใช
รายการเราก็ดี่ใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการโปรโมทกีฬาไอซ์ฮอกกี้นี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
ครูพึ่งครับย้ำกันอีกสักรอบครับถ้าอยากเรียนล่ะครับต้องทำยังไงครับ
ก็แนะนำเบื้องต้นเนาะติดต่อได้ที่ The Rink ทุกสาขาเขาจะมี เหมือนตั้งแต่ครูมีหลายแบบคือกีฬาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไอซ์ฮอกกี้อย่างเดียว
ครับ
มีเป็น figure skate คือเป็นเต้นเหมือนประกอบเพลงแล้วก็มี
ครับ
speed skating แข่งกันในเรื่องของความเร็วทีนี้ทุกอย่างเลยทุกสิ่งทุกอย่างทุกกีฬาพื้นฐานก็คือไอซ์สเก็ตทั้งหมดเลย พี่แนะนำให้เรียนไอซ์สเก็ตก่อน
ก็คือ เรียนไอซ์สเก็ตก่อนก่อนจะไปเรียนอื่น่คือ
ใช
ใช
ถ้าจะไปเรียน่ไอซ์ฮอกกี้จะข้ามไปอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้
ใช่พื้นฐาน
พอก่อนทรงตัวให้พี่เหมือนให้พี่ก่อนทรงตัวก่อนว่า
อ่า
ใช่
งั้น
ครูพึ่งครับอยากจะให้ครูพึ่งทิ้งท้ายฝากถึงน้องๆเยาวชนที่สนใจในกีฬา
อ่ะฮะ ใช่ค่ะ
ไอซ์ฮอกกี้เนี่ยครับบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่กล้ากลัวเจ็บ
ยังลังเลอยู่ใช
ยังลังเลอยู่ค่รับ
ค่ะก็คือกีฬานี้เป็นกีฬาที่อาจจะมองว่าอันตรายแต่จริงๆไม่ได้อันตรายเพราะว่ามีชุดที่ safe ตั้งแต่หัวจดเท้าทุกส่วนไม่มีส่วนไหนที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเลยแล้วในส่วนของเวลาการที่เริ่มเล่นถ้าน้องเรียนกับครู คือพี่รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนยิ่งเด็กเล็กเนี้ยครูเขาอาจจะแบบ ล้มยังไงสอนไม่ใช่ไม่ล้มเลยล้มยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดและปลอดภัยที่สุด
มีเทคนิคการล้ม
ใช่
มีเทคนิคการล้ม
แค่ล้มเนี่ยยังมีท่าให้ล้มเจ็บน้อยที่สุด
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
สุดยอดครับ วันนี้ในรายการเราก็ต้องขอขอบคุณครูพึ่งมากนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
สละเวลามีค่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬาไอซ์ฮอกกี้วันนี้รายการเราหมดเวลาลงแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ผมรวมถึงพี่น้ำและครูพึ่งรวมไปถึงทีมงานทุกคน
ค่ะ
ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังรับชมรายการ
โรงเรียนดี กีฬาเด่น เฮ้